หลังจากที่เราทำการปลูก ต้นบัวแดงนะครับผมผ่านมา ยี่สิบ วันนะครับผมก็จะได้ผลผลิตที่ พร้อมสู่ตลาดแล้วนะครับทุกคน
ทุกคนครับหลังจากที่เราเอา หัวบัวแดงมาใส่ไว้นะครับมาทำการเพาะนะครับผ่านมาตอนนี้ก็ตามวันผมลงไว้วันที่หนึ่งมีนานะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบมีนาก็ยี่สิบวันนะครับเพราะว่าทำไมถึงยี่สิบวันปกติก็ประมาณสองสัปดาห์นะครับเท่าที่ผมศึกษาข้อมูลมาแต่ว่าสองสัปดาห์นั้นนะครับที่จะได้ผลผลิตก็เป็น ถังเล็กหรือว่าเป็นกระมังเล็กๆนะครับแต่ว่าด้วยความที่ผมเอาถังใหญ่เพื่อต้องการให้เส้นบัวแดงมันยาวขึ้นไปก็เลยใช้เวลานานกว่านะครับผมก็ประมาณตอนนี้ยี่สิบวันนะครับผมก็ได้ผลผลิตแล้วเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูให้ทุกคนดูนะครับ อันนี้คือ บัวแดง ที่มีอายุยี่สิบวันนะครับทุกคนเห็นไหมเขาก็จะได้รากสี สวยแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าผมก็เป็นมือใหม่นะครับทุกคนผมจะบอกว่าผมก็คือมือใหม่นะครับผม ยังไม่รู้อะไรมากมายนะครับใครที่ ทำบัวแดงอยู่แบบนี้ก็รบกวนแนะนำกันหน่อยนะครับผมแนะนำติชมหน่อยนะครับว่าต้องทำยังไงต่อหรือว่าต้องเริ่มต้นยังไงก็บอกผมหน่อยนะครับ นะครับ ผมจะเอามาใส่กระมังนี้นะครับเพื่อที่จะเอาไป ล้างน้ำเปล่าอีกรอบหนึ่งนะครับ นะครับ และนี่ก็คือไหลบัวแดงที่เราเก็บวันนี้นะครับผม นี่ก็จะยังไม่ถึงกระบวนการนำไปขายนะครับทุกคนเราก็จะลองเอามา ชิมก่อนมากินดูก่อนนะครับว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะครับหรือว่าเราจะต้องแก้ไขอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับก่อนที่จะถึงมือผู้บริโภคในรอบถัดๆไปนะครับ หลังจากที่เรามาทำความสะอาดนะครับผมนี่เราออกมาล้างน้ำเสร็จแล้วมาแช่น้ำไว้นะครับผม ไหลบัวแดงหรือว่าต้นอ่อนของบัวแดงของเราก็จะเป็นสีสวยงามแบบนี้นะครับบริเวณสีขาวนี่ก็คือบริเวณที่อยู่ใต้น้ำนะครับผมแล้วก็บริเวณสีชมพูนี้เป็นบริเวณที่ขึ้นมาเหนือน้ำแล้วนะครับผม ที่ผมอาจจะต้องใช้เวลานานกว่าทุกที่นะครับเพราะว่าผมใช้ ถังสูงนะครับเพื่อที่จะให้บริเวณก้านตรงนี้เขายาวนะครับจะได้ดูน่ากินน่าทานนะครับเลยต้องใช้เวลามากกว่าที่อื่นนะครับเท่าที่ ศึกษาข้อมูลมาก็จะประมาณ สิบห้าวันก็ได้ผลผลิตแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใช้ อุปกรณ์ในการ เลี้ยงดูนะครับผมดูเป็นเขาเรียกว่าอะไรสูงนะครับก็อาจจะมีเวลายืดยาวไปอีกอาจจะเป็น ยี่สิบถึงสามสิบ วันนะครับผมนี่อันนี้อยู่ที่ ยี่สิบ วันนะครับทุกคนนี่ ทานได้แล้วนะครับผมเมื่อสักครู่นี้ลองชิมแล้วอร่อยนะครับผมนี่ ถือว่า ประสบความสำเร็จไปในหนึ่งระดับนะครับที่เราทำออกมาได้แล้วนะครับแต่เหลือเพียงแค่ว่าเราต้องมา ปรับเปลี่ยนวิธีอะไรหลายๆอย่างนะครับเพื่อให้ดูสะอาดแล้วก็ดูน่ากินมากกว่านี้นะครับก่อนที่จะถึงมือผู้บริโภคเนาะสำหรับใครที่ ดูแลแบบนี้อยู่หรือว่าทำธุรกิจแบบนี้อยู่อยากจะแนะนำผมก็ฝากแนะนำหน่อยนะครับ โอเคนะครับผมไปแล้วนะทุกคน